สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไม้ชาโคนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการเข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็การทำนายเป็นแบบพลังงานรวมหรือแดน random นะคะ อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ขอให้รับฟังรับชมด้วยการมีวิจารณญาณนะคะ ก็ให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆ พลังงานที่เป็นบวกๆไปนะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่พลังงานของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ แล้วมาขอใช้ไพ่สำหรับนี้เนาะนะคะ มาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคน ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ ขออนุญาตเปิด พลังงาน ของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะ คุณคนที่เป็นเจ้าของนะคะ ขอให้คุณตื่นรู้เนาะ นะคะ แล้วก็ได้รับชัยชนะด้วย เนาะ คือคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิตแล้วเนาะ แล้วคุณก็เข้าใจ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณจากประสบการณ์ที่คุณเจอ นะคะ อืม เข้าใจสัจธรรมนะคะ เหมือนคุณ ได้รับ คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณได้รับชัยชนะ นะคะ คุณตื่นรู้ เหมือนคุณได้รับชัยชนะ นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแล้วไพ่ ไพ่ tarot จะบอกอะไรกับคุณนะคะ เริ่มเติม ไพ่ tarot อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ อืม อืม ตอนนี้เหมือนคุณ คือคุณเป็นอิสระ คุณหลุดพ้นนะเนาะ คุณหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง คุณ ไร้กังวล พอคุณตื่นตื่นรู้แล้วใช่ไหมคะ คุณก็เหมือนหลุดพ้นเป็นอิสระเนาะ แล้วก็ไร้กังวล แล้วคุณก็เติบโตขึ้น จากความเข้าใจที่คุณมีอะค่ะ คุณ เหมือน พร้อมเดินหน้า มีความสุข เป็นเหมือนกลับมาเป็นเด็กใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณเดินหน้า คุณมีความสุข คุณไม่กังวลอะไรอะ เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า ณ ตอนเนี้ย คุณไม่ต้อง กังวลอะไร คุณวางใจในครูครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ว่าท่านจะปกป้องคุ้มครองคุณ เนาะ แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยนะคะ จะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินด้วยนะคะ จะเหมือนได้รับ โอกาสใหม่ๆทางด้านการเงิน ช่องทางใหม่ๆทางด้านการเงิน หรือคุณอาจจะได้เป็นทรัพย์สินก็ได้นะคะ ได้ทรัพย์สินได้เป็นเงินทองก็ได้ ได้รับข่าวใหม่ๆ ข่าวข่าวเรื่องการเงินนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความ สุข สำเร็จ นะคะ แล้วก็ครบพร้อมค่ะ เป็นความสมบูรณ์ มีความมั่นคง มีเหรียญเต็มเลยเห็นไหมคะ ได้รับความสุขความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ย นะคะ แล้วก็ แม่หมอมองว่า เอ่อ คุณจะได้เป็นผู้สร้างอะไรบางอย่างนะคะ The Magician เนี่ยก็คือ เป็นคนที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้ เพราะเขามีความฉลาด และเขาก็ มีความครบพร้อมอะค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ มีพลัง เหมือน เหมือนเขามีพลังอำนาจอยู่ในมืออะค่ะ แล้วก็มีทุกอย่างครบอยู่ในตัวค่ะ เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะ หรือ เรียนมาอย่างหนึ่งแต่มาทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะค่ะ อนาคตคุณจะ กำลัง คือคุณกำลังจะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ แล้วเหมือนจะได้ดึงศักยภาพตัวเองออกมาค่ะ ที่จะได้สร้าง ได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง ตัวคุณเป็นคนที่มีทักษะ คนที่ได้ไพ่ The Magician นะ เป็นคนที่ มีทักษะหลายอย่างในตัวเยอะอะค่ะ ครบพร้อม ถ้าทำอะไรก็จะสำเร็จอะค่ะ เนาะแม่หมอว่ามองว่าคุณเป็นอิสระแล้วตอนนี้คุณจะเหมือนสร้างอะไรก็ได้ แล้วตอนนี้แม่หมอมองว่า ตัวคุณสามารถดึงดูดอะไรต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆอะค่ะ สิ่งดีๆ มีความสุข คิดถึงสิ่งที่คุณ เหมือน เอ่อต้องการนะคะ สิ่งดีๆที่คุณต้องการเนี่ยค่ะ คุณลงมือทำอะไรก็สำเร็จนะคะ The Magician อ่ะ โอ้ อันนี้เป็นข่าวดีเนาะ นั้นแม่หมอเอาอย่างนี้ละกัน เป็นหัวข้อเลยละกันว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนตุลาคม อย่างแรกเลยเนาะ ก็คือคุณเป็นอิสระ ได้เริ่มต้นใหม่ หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง มีความสุขนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินที่จะทำให้คุณมีความมั่งคั่ง แล้วก็ มีการเงินที่สมบูรณ์พร้อมอะค่ะ นะคะ อาจจะจากการที่คุณได้เป็นผู้สร้างอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าณตอนนี้คุณกำลังสร้างอยู่ก็ได้นะคะ อืม ข่าวดีเรื่องแรกคือเป็นอิสระ มีความสุข แล้วก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินด้วย นะคะ อ่ะ มาดู เรื่องที่สองนะคะ จะมีการขยับขยาย อืม นี่ขอเปิดเพิ่มนะ ขอขยาย ขอขยายนะ อืม เอ่อ เหมือนไพ่ จะออกมาบอกว่านะคะ ไพ่ชุดเนี่ยจะออกมาบอกว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย การที่ตัวคุณเองเนี่ย เอ่อ ได้มีการปฏิบัติ ได้มีการแบบกลับเข้ามาอยู่ที่ตัวเองเนี่ยค่ะ คุณ ได้มีการปฏิบัติเนี่ย สิ่งเนี้ยจะมีการเหมือน เติบโตขยับขยายแม่หมอมองงี้นะ เติบโตขยับขยาย สิ่งที่คุณทำเนี่ย พอภายในของคุณเติบโตขยับขยายเนี่ย เออแม่หมอจะบอกว่า พอภายในของเรา ดีเนาะ สิ่งต่างๆภายนอกเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานชีวิต ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณส่งออกไป อย่างเช่นแม่หมอยกตัวอย่างเนาะ ถ้าคุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกโลภ แล้วคุณรับรู้ ว่าตอนนี้คุณรู้แล้วนะ คุณ มีสติรับรู้ว่าคุณเกิดความรู้สึกโกรธขึ้นมาแล้วนะ แล้วความโกรธคุณรับรู้แล้วเขาก็จะดับไปใช่ไหมคะ ตัวคุณเองมีความสุข เพราะนั้นสิ่งที่คุณส่งออกไปเนี่ยก็จะคือความสุข หรือความไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้คือความโกรธดับไปแล้วจริงไหมคะ เฉยๆเนี่ย สิ่งสิ่งต่างๆที่ดีๆจะเข้ามาหาคุณ เหมือนตัวคุณได้รับชัยชนะอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะ ขยายยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณส่งออกไป เออ เอางี้ละกัน สิ่งภายนอกอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ย ที่ ที่ ที่ดีอะค่ะ ที่จะมีการขยับขยายเติบโตต่อยอดงานคุณเนี่ย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณส่งออกไป สิ่งที่คุณส่งออกไปคืออะไร ก็คือภายในของคุณนะคะ คุณต้องดับ มีสติ แล้วก็ดับ กิเลส นะคะ ดับกิเลส แล้วตัวคุณจะมีความสุข พอใจในสิ่งที่คุณมี แล้วความสำเร็จความสุขเนี่ยจะเป็นของคุณในทุกๆเรื่องงาน ความสัมพันธ์ทุกๆเรื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ ให้กูให้คุณน่ะ ดูแลความคิดจิตใจภายในของคุณให้ได้อะค่ะ คุณส่งอะไรออกไป ถ้าคุณส่ง สิ่งดีๆออกไป คุณดับ กิเลสได้ แม่หมอยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นคุณทำธุรกิจสักอย่างเนี่ย นะคะ เอ่อ คุณทำเพราะคุณรู้ว่าคุณน่ะจะนำสิ่งดีๆไปให้คนอื่นเนาะ คุณไม่ได้คิดถึง เอ่อ คุณรู้อยู่แล้วแหละ ทำธุรกิจมันต้องมีกำไร แต่คุณไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นมาก แต่คุณคิดว่า อ่า การที่ทำ คุณทำธุรกิจแล้วคุณทำให้คนอื่นได้รับสิ่งดีๆเนี่ย โอเค มันจะเป็นสิ่งดีๆสำหรับเขา คุณส่งสิ่งดีๆออกไป จริงไหมคะ คุณอาจจะมีกิเลสบ้างในเรื่องผลกำไร แต่คุณสามารถดับได้ คุณก็คิดว่าคุณให้สิ่งดีๆกับเขา นะคะ แล้วเมื่อคุณดับกิเลสดับอะไรได้เนี่ย คุณพอใจในสิ่งที่คุณทำลงไป ความสุขความสำเร็จอะจะตามมาหาคุณทีหลัง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าให้ก่อนแล้วคุณถึงจะได้อะค่ะ กีฟก่อนอะก่อนจะเทคอะ เนี่ยค่ะแม่หมอมองว่าไพ่ออกมาสื่อสารอย่างนั้นนะคะ เนาะถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะ คุณจะดึงดูดเนี่ยค่ะ สิ่งดีๆ เหมือนที่เขาบอกอะค่ะ คุณเป็นอิสระแล้วนะคะ คุณตื่นรู้แล้ว อย่างที่ไพ่บอกในตอนแรกจริงไหมคะ เพราะนั้นการที่คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณเนี่ยกายภาพภายนอกเนี่ยว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ภายในของคุณเนี่ยจะต้อง ดีก่อน นะหมออาจจะพูดลึกเนาะแต่ลองทำความเข้าใจดู ภายในของเราสิ่งที่เราส่งออกไปอาจจะต้องดีก่อน นะคะ พอเราส่งสิ่งดีๆออกไปเนี่ย งาน ทุกอย่างภายนอกเนี่ยค่ะสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาเนี่ยจะดีหมดเลย ความสุขความสำเร็จเนี่ยค่ะความพอใจในสิ่งที่คุณมีเนี่ย จะเป็นของคุณสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ อืม ลองทบทวนสิ่งที่แม่หมอพูดดูเนาะ คิดพิจารณาดูนะคะคือไม่ได้แม่หมอไม่ได้บอกว่าเรา เพราะเรายังเป็นคนเนาะเรายังต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่อง แล้วเราก็ต้องเจอคนเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าเราทำงานประจำหรือเราทำค้าขายทำออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องมีอยู่แล้วแหละ อารมณ์ค่ะเพราะเราเจอกับคนทั่วๆไปเราไม่ได้อยู่ในวัด ที่เราเจอแต่พระจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ที่แม่หมอจะบอกก็คือว่าเพราะเราต้องเจอคนหลายประเภทเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกก็คือถ้าคุณนะเป็นคนประเภทไหนคุณก็จะเจอคนประเภทนั้น ไพ่ก็เหมือนออกมาบอกทำนองนั้นเลยค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่พลังงานดี เรา เป็นคนใจดีเป็นคนมีเมตตาจากภายในเราเลยเนี่ย คุณสังเกตว่า กลุ่มคนที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นคนคล้ายๆเรา โอเคถ้าเราออกนอกเขตของเราออกไปเราอาจจะเจอคนที่ ที่ไม่เหมือนเราอาจจะมีทำให้เราโกรธทำให้เราอะไรมั่งแต่ถ้าเกิดคุณเอา คุณมีสติ เนาะเอาจิตมาอยู่ที่ ตัวคุณนะคะไม่ส่งออกนอกเนาะ คุณมีสติเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณส่งออกไปคือความสุข พอคุณส่งสิ่งที่เป็นความสุขออกไปเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับมาก็คือความสุขและความสำเร็จ เนี่ยค่ะ เงินทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับเข้ามานะคะ แต่แม่หมออยากจะบอกว่าเนี่ยค่ะ สิ่งแวดล้อมก็มีผลกับเราเนาะแล้วก็ ถ้าเราเลือกได้ก็ ทำตัวเองให้เราก็พยายามทำตัวเองให้ให้เป็นคนที่พลังงานดีๆเนาะ พลังงานบวกๆพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เวลารับสื่อก็พยายามรับ แต่สื่อที่ดีๆอะค่ะ ที่ เอ่อเขาให้ความรู้นะคะแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ลบอะค่ะคือพลังงานบวกๆอะค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจอแต่สิ่งบวกๆสิ่งดีๆนะคะ เอ่อ ไพ่น่าจะออกมาบอกทำนองนี้นะคะตอนแรกแม่หมอก็คิดว่าจะทำคลิปถึง สิ่งดีๆที่ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาเนาะ แต่ไพ่ออกมาในทำนองนี้นะคะก็คือเหมือน จะมาบอกกับคุณเนาะว่า สิ่งต่างๆจะเหมือนจะมีการขยับขยาย แต่ขอให้คุณเหมือน ส่ง ส่งพลังงานดีๆออกไปอะค่ะ แล้วคุณจะเหมือนดึงดูด เงินทองสิ่งที่เป็นกายภาพภายนอกอะค่ะ เข้ามาหาคุณไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเคยเจอเรื่องอะไรมาเนาะ แล้วหมอว่าตอนนี้คุณตื่นรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ค่ะ เป็นโอกาสทองที่ความสุขความสำเร็จจะเป็นของคุณเพียงแต่คุณให้ให้คุณมีสติอะค่ะ นะคะ ส่งแต่สิ่งดีๆออกไป เนาะ นะคะ ก็สิ่งที่คุณทำจะมีการขยับขยาย ต่อยอดแน่นอน ทั้งภายในและภายนอกของคุณจะเติบโตนะแม่หมอมองอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ แม่หมอพูดเยอะเนาะ มาให้ไพ่ ตัวเลขนะคะ ขอเก็บเนาะ ขอเก็บนะคะ พูดเยอะไปหรือเปล่า ก็ลองทำความเข้าใจดูเนาะบางทีอาจจะพูดซ้ำวนนะคะ ตามภาษาคนสูงอายุนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ให้นางฟ้า นางฟ้ามาบอกว่า จงแน่วแน่ นะคะ มองให้ออกว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไร เตรียมตัวรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว นะคะ อืม แม่หมอมองว่าโอเคเนาะ จงแน่วแน่มองให้ออกว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไร เตรียมตัวรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว อ่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ นะคะ ลองดูนะคะ แม่หมอว่าหวังว่าคุณคง คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะ คงจะเข้าใจอะไรที่แม่หมอพูดเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาฟังแล้วไม่เข้าใจก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือลองเลื่อนเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ แต่คนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่แม่หมอต้องการจะสื่อสารเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ